Online radio pro system โฟร์ไลท์วิทยุออนไลน์ช่วยให้คุณทำธุรกิจ โฟร์ไลท์ ได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับทุกทุกท่านพบกับผมคำผางพลกทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลท์ ประเทศไทยเช่นเคยนะครับผมนำเอาเรื่องของธุรกิจ โฟร์ไลท์ มาฝากทุกทุกท่านนะครับมันอาจจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจหาโอกาสที่จะนำเสนอขายผลิตภัณฑ์นำเสนอการตลาดผลิตภัณฑ์ที่มีผู้คนต้องการนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันซึ่งมันก็อยู่ในเทรนด์ของการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผู้คนโหยหาต้องการอยากจะได้ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ Transfer Factor เป็นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติที่ถูกสกัดเก็บไว้ในแคปซูลรับประทานเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติคลิปนี้ผมก็จะนำทุกท่านมาพบกับวิธีการมีรายได้จากธุรกิจออนไลน์ โฟร์ไลท์ โดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายวิทยุออนไลน์นะครับ โฟร์ไลท์ วิทยุออนไลน์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาของการทำธุรกิจให้กับสมาชิกที่เข้ามาใหม่หรือผู้บริโภคที่ต้องการอยากจะรู้ข้อมูลของสินค้าและก็เป็นเครื่องมือในการทำการตลาดให้กับสมาชิก การทำธุรกิจแน่นอนฮะใครก็ต้องการอยากจะมีรายได้อยากจะเติบโตในธุรกิจตอนนี้นะครับผมมีขั้นตอนในการที่จะทำให้ทุกท่านนะครับได้เข้าใจในเรื่องของรายได้กับธุรกิจ โฟร์ไลท์ ผ่านระบบ online radio pro system เริ่มกันเลยนะครับ วิทยุออนไลน์เป็นโอกาสใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะเป็นดีเจหรือเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะมีสถานีวิทยุเป็นของตัวเองหรือท่านที่ต้องการอยากจะจัดรายการวิทยุฝึกจัดรายการวิทยุท่านก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิก online radio pro system ได้นะครับเพราะว่าเรามีวิทยุออนไลน์แจกให้กับสมาชิกทุกๆคนนะครับใครที่เข้ามาร่วมกับทีมงานของเราและต้องการอยากจะได้สถานีวิทยุออนไลน์ทีมงานเราพร้อมจะจัดให้นะครับพร้อมกับแนะนำวิธีการใช้และก็เทคนิคในการทำวิทยุออนไลน์พร้อมกับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ให้คุณได้เต็มที่นะครับ โฟร์ไลท์ วิทยุออนไลน์เป็นเว็บไซต์ที่สนับสนุนเว็บไซต์ โฟร์ไลท์ My Shop ของบริษัท โฟร์ไลท์ ที่สร้างให้กับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นสมาชิกผู้จัดจำหน่ายหรือว่าสมาชิกผู้บริโภคก็แล้วแต่เรามีเว็บไซต์ให้ทุกๆคนจุดมุ่งหมายก็เพื่อให้สมาชิกได้โพสต์ได้แชร์เพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองถ้าเป็นสมาชิกผู้จำหน่ายก็คือสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกผู้บริโภคเมื่อคุณโพสต์คุณแชร์ไปมีคนคลิกซื้อคุณก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มนะครับ เอาละครับเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนของการทำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ แบบวิทยุออนไลน์นี้นะครับได้กันยังไงเอ่อเริ่มแรกเลยนะครับไม่ว่าสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็แล้วแต่จุดสำคัญของการทำวิทยุนั่นก็คือการที่เราจะต้องมีแฟนคลับวิทยุออนไลน์ก็เช่นกันนะครับเราก็ต้องมีแฟนคลับก็ต้องมีคนติดตามแล้วใครล่ะจะสามารถติดตามเราได้ถ้าเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ใกล้ที่ไหนคนที่อยู่แถวไหนก็ได้ฟังแถวนั้นนะครับแต่วิทยุออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อผู้คนท่องอินเทอร์เน็ตท่องมาบังเอิญว่าเขามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับพอเขาคลิกมาเขาก็จะเจอเว็บไซต์ของคุณเขาก็สามารถที่จะมีโอกาสฟังวิทยุในเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ของคุณได้ดังนั้นนะครับโอกาสที่คุณจะมีลูกค้าผ่านเว็บไซต์มันก็มีนะครับหรือว่าโอกาสที่คุณจะมีลูกค้าด้วยตัวของคุณเองก็มีดังนั้นทุกคนต่างก็มีลูกค้าของตัวเองนะครับเริ่มต้นจากที่คุณคุณก็มีลูกค้าของตัวเองนะครับคุณลงมือทำและไม่ต้องไปกักตุนสินค้าบริษัท โฟร์ไลฟ์ เนี่ยเราจัดส่งสินค้าแทนสมาชิกและเราก็สต็อกสินค้าแทนสมาชิกด้วยสมาชิกไม่จำเป็นจะต้องซื้อไปเก็บนะครับยกเว้นสมาชิกท่านไหนนะครับต้องการอยากจะได้กำไรจากการขายปลีกอันนั้นก็สั่งซื้อไปเฉพาะที่จำเป็นที่จะต้องขายไม่ต้องเอาไปสะสมไว้นะครับบริษัท โฟร์ไลฟ์ ไม่สนับสนุนให้สมาชิกกักตุนสินค้านะครับเพราะว่าสินค้าของเราเป็นสารสกัดธรรมชาติดังนั้นนะครับโอกาสของการหมดอายุมันก็มีนะครับถ้าเกิดว่าบริษัทเก็บเองถ้าหมดอายุบริษัทก็จะทำลายทิ้งไปแล้วก็นำสินค้าใหม่ๆออกเข้ามาสู่ตลาดนะครับเพื่อรักษาชื่อเสียงแล้วก็เพื่อรักษาคุณภาพของผู้บริโภคดังนั้นสบายใจได้เมื่อคุณทำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ คุณไม่ต้องกักตุนสินค้านะครับสมัครครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปก็ให้มันเป็นไปตามระบบที่บริษัทจัดส่งสินค้าให้กับคุณนะครับสมมุตินะครับสมมุติว่าทำยอดธุรกิจสองร้อยคะแนนนะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับคุณก็สร้างองค์กรของคุณสมมุติว่าได้สักสามคนนะครับทุกคนก็มีลูกค้าเหมือนกันกับคุณนะครับเพราะว่าทำวิทยุออนไลน์แบบเดียวกับคุณนะครับทุกคนก็มีสองร้อยคะแนนแบบเดียวกันอันนี้ทำตัวเลขกลมๆให้มองเห็นกันชัดเจนนะครับว่าสมมุติว่าโครงสร้างมันเป็นแบบนี้นะครับรับโบนัสพิเศษสำหรับการดูแลสมาชิก Builder Bonus คุณจะได้เงิน Builder Bonus หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อมาก็เป็นรายได้ของทีมทีมนี้บริษัท โฟร์ไลฟ์ จ่ายแบบ Uni Level นะครับก็คือเป็นชั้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 นนะครับทั้งหมดสิบชั้นยกตัวอย่างสักสี่ชั้นก็แล้วกันนะครับชั้นที่หนึ่งติดตัวของคุณเนี่ยได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นที่สองก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นที่สามเนี่ยคุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากโครงสร้างขององค์กรนะครับแล้วก็ชั้นที่สี่คุณจะได้ สิบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นรายได้จากทีมนะครับ รายได้จากทีมทุกคนมี หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ สามคนนี้เท่ากับ สามร้อย คะแนนนะครับ สามร้อย คะแนนคูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ต่อมานะครับ ปริมาณการขาย การขายทุกคนต่างก็มี สองร้อย หักออกเป็นคะแนนทีมคนละ หนึ่งร้อย คะแนน คะแนนส่วนเกินก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ หนึ่งร้อย คะแนนเนี่ยในชั้นที่หนึ่งเนี่ยคุณก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ คะแนนการขายเกินคุณก็จะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้จากส่วนที่ขายเกินนะครับ สามคนนี้เท่ากับ สามร้อย คะแนนนะครับสามร้อย คะแนนคูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสอง บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ส่วนที่ขายเกินมาจาก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการขายส่วนตัวนะครับ คะแนนของคุณคือ สองร้อย คะแนนใช่ไหมครับ หัก หนึ่งร้อย คะแนนส่วนตัวของคุณออก ส่วนเกินจากคะแนนส่วนตัวของคุณก็คือ หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนคูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้จาก หนึ่งร้อย คะแนนนี้เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะมีรายได้ สามพันสองร้อยสิบเก้า บาท สามพันสองร้อยสิบเก้า บาท ก็ถัวเฉลี่ยแล้วครับ ก็คือหัวละพัน มีสามคนก็ได้รับ สามพัน แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้ทุกเดือน คุณก็จะได้ประมาณนี้ทุกเดือนนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีเยอะกว่านี้ คนละพัน คนละพันไปเรื่อยๆนะครับ และก็ยังจะมีชั้นที่สองอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลึกลงไปถึง สิบ ชั้น ลึกลงไปทั้ง สิบ ชั้น รายได้ไม่มีจำกัดนะครับ คุณทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ นี่คือเทคนิคของการมีรายได้ในส่วนหนึ่งนะครับ กับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ สรุปในภาพนี้นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณจะมีรายได้จาก หนึ่ง โบนัสใช่ไหมครับ Builder Bonus คือการดูแลคน สาม คนนี่แหละ ให้มีคะแนนนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย คะแนน แล้วก็รวมทั้งคะแนนคุณคะแนนลูกค้าทั้งหมดนะครับ ได้ หกร้อย คะแนนนะครับ อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับ รับไปเลย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ Builder Bonus นะครับ รายได้จากทีมนะครับ รายได้จากทีมของการทำธุรกิจ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ นี่เองครับประโยชน์ของการรักษายอด หนึ่งร้อย คะแนน บางคนบอกว่าการรักษายอด หนึ่งร้อย คะแนนเนี่ยมันเป็นคะแนนที่ศูนย์เปล่า มันไม่ศูนย์เปล่านะครับ พอคุณมี หนึ่งร้อย คะแนนเสร็จ คุณจะมีโอกาสรับคอมมิชชั่นจากทีมงานของคุณถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่า อ่า ทีมงานของคุณมีสักหมื่นคะแนนเนี่ย แล้วคุณจะไม่ยอมเสีย หนึ่งร้อย คะแนนเพื่อเอาอีกหมื่นคะแนนเหรอ ใช่ไหมครับ นี่คือประโยชน์ของการทำ หนึ่งร้อย คะแนน โอกาสที่คุณจะได้รับรายได้จากองค์กร มันคือโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้จากองค์กรนะครับ แล้วก็รายได้จากขายเกินจาก หนึ่งร้อย คะแนนที่เป็นคะแนนส่วนตัวของคุณ คุณก็จะได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือโอกาสดีๆนะครับของการทำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ สำหรับท่านที่มีความสนใจในธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ต้องการอยากจะนำเอาผลิตภัณฑ์ที่เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันได้จริงไปทำการตลาด คุณขายผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ คุณไม่น่าแตก ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ เป็นสารสกัดธรรมชาติ เป็นผลผลิตของเม็ดเลือดขาวชนิด Memory Lymphocyte Cell ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดจดจำเกี่ยวกับเชื้อโรคต่างๆชนิดหนึ่งนะครับ โดยขั้นตอนของธรรมชาตินะครับภูมิคุ้มกันที่แม่ส่งให้กับลูกนั้นเรียกว่า Transfer Factor นะครับ บริษัท โฟร์ไลฟ์ เป็นบริษัทที่มีสิทธิบัตรในการสกัดเอา Transfer Factor มาเป็นอาหารเสริมนะครับ ดังนั้นถ้าพูดถึง Transfer Factor แล้วผู้คนจำนวนมากไม่รู้จัก ดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่คุณจะเข้ามาเรียนรู้มาศึกษา แล้วก็เอาไปทำการตลาด เพราะว่าสมัยนี้ทุกวันนี้ผู้คนต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมคำผางพงษ์ทิมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า โฟร์ไลฟ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ